ถ้าเกิดว่าตัวลุงพลเนี่ยอยากจะบูลลี่อยากจะดิสเครดิตอยากจะหักหน้าฉีกหน้าพี่ทนายตั้มเนี่ย ลุงพลก็พูดเรื่อง ค่าวิชาชีพสองล้านเนี่ยพูดตั้งแต่ปีหกสี่ได้ไหม ได้ไหมพูดตั้งแต่ ทนายตั้มประกาศถอนตัวเออ ลุงพลก็บอกโอ้ถอนตัวเหรออ้าวนี่ไงก็เตรียมเงินสองล้านไว้อยู่เนี่ยในขณะที่พี่ทนายตั้มเองก็ก็บอกตลอดบอกสังคมบอกสื่อตลอดว่าทำฟรีทำฟรีทำฟรีอืมนะครับนะ นะครับอืม พี่หลวงไปดูคลิปมาดามลาเต้ป้าบุรันย้อนหลังเกี่ยวกับคุณนางเลยพี่หลวงพลาด พลาดไปหลายช็อตเราไม่เป็นไรครับอันนี้ผมเอาผมวิเคราะห์ในส่วนของของคุณนางออกมา ในไลฟ์สดคุณนางครับเออผมอธิบายความเฉพาะ เฉพาะส่วนของคุณนางแคนาดาครับ ส่วนลาเต้ป้าบุหลันจะอธิบายยังไงก็เป็นเรื่องของลาเต้กับป้าบุหลันครับ ผมไม่จำเป็นต้องไปเดินตามก้นสองสองคนนี้นี่ แล้วผมจะพลาดยังไงอ่ะ ผมไม่ใช่ลูกน้องเขา อ่ะขออนุญาตขออนุญาตใช้สิทธินะขออนุญาตใช้สิทธินะผมไม่ใช่ลูกน้องของช่องป้าบุหลันผมไม่ใช่ลูกน้องของลาเต้ ที่ผมจะต้องไปดูไปตาม ชัดเจนนะเออ ชัดเจนนะพี่นะ เข้าใจตรงกันนะอันนี้ผมวิพากษ์จากแหล่งข่าวของคุณนางแคนาดาอืม นี่ผมกำลังจะคุณฟังผมด้วยนะพวกคุณก็ฟังผมด้วยนะอืม ถ้าหากว่าถ้าหากว่าเออลุงพลเนี่ยเขาต้องการที่จะเอ่อ ต้องการที่จะสร้างประเด็นเอ่อที่ไปบูลลี่พี่ทนายตั้มอ่ะผมว่าเขาสามารถทำได้ตั้งแต่ปลายปีหกสี่ปีหกห้าทั้งปีอ่ะเขาปล่อยข้อมูลให้กับยูทูบเบอร์สายด่าเนี่ยใช่ไหมอืม <coughs> พี่หลวงต้องระวังค่ะ พี่หลวงต้องระวังค่ะ เอ่อเราดูคุณนางมาดามป้าบุหลันเราเลยรู้ว่าพี่หลวงพลาดข้อมูลที่เกี่ยวกับคุณนาง คุณเข้าใจผมไหมคุณสายสายชน คุณเข้าใจไหมผมอ้างอิงข้อมูลของคุณนางไลฟ์สด เออคุณนางยังเอาคลิปผมไม่เปิดเลย เป็นห่วงนะคะเลยออกมาแจ้งค่ะไม่ต้องห่วงผมนะครับขนาดผมไม่ทำอะไรผิดพวกมันก็ด่าผมอยู่อืมไม่ต้องห่วงผมครับพี่สายชนขอบคุณครับผม นะเออ พวกเราต้องฟังข่าวให้เป็นข่าวนะครับ ตอนนี้ผมไม่เชื่อใครทั้งสิ้น ผมไม่เชื่อหน้าไหนทั้งสิ้น เพราะไม่มีใครพูดความจริงอืม เพราะไม่มีใครพูดความจริงเลย ผมอยากจะไปถามลุงพลเหมือนกัน ผมอยากจะไปถามลุงพลเหมือนกันว่าลุงพลรู้เรื่องสามล้านห้าล้านสามล้านต่อรองเหลือสองล้านผมอยากจะถามลุงพลจากปากผมเองว่าลุงลุงรู้เมื่อไหร่ ผมอยากจะถามครับ เออ ลุงรู้เมื่อไหร่ ถ้าลุงบอกเออผมรู้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วดาบเนี่ยอ้าว แล้วยังไงอ่ะ เออ แล้วคุณคิดว่าสองช่องนั้นเขาพูดจริงเหรอ คุณคิดว่าสองช่องนั้นเขาพูดไม่จริงเหรอครับ คุณคุณไปเชื่อชุดข้อมูลหนึ่ง ก็เท่ากับคุณปฏิเสธว่าคุณนางแคนาดาสิ่งที่คุณนางมาไลฟ์สดเมื่อสักตอนตอนก่อนเที่ยงเนี่ย ไม่เป็นความจริงว่าอย่างนั้นเถอะ
ดิฉันต้องขออนุญาตดาบมาไกลในการ เอาคลิปนี้มาวิพากษ์วิจารณ์นะคะ อย่าคิดว่าเป็นการว่าพรรคพวกเดียวกันเอง เอ่อแต่บังเอิญว่ามันมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับทนายตั้มชื่อเสียงของทนายตั้มดิฉันเลยต้องหยิบมาวิพากษ์วิจารณ์ ดาบมาไกลกำลังทะเลาะกับคอมเมนต์ในช่องของตัวเอง แล้วก็มีการพูดว่าคิดว่าสองช่องนั้นเขาพูดความจริงเหรอสองช่องนั้นเราคิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยเพราะดาบมาไกลเพิ่งพูดถึงช่องมาดามลาเต้ กับพูดถึงช่องดิฉัน ดาบมาไกลกำลังสอนคอมเมนต์คนในที่คอมเมนต์ในไลฟ์ของตัวเองว่าทำไมคุณไปเชื่อชุดข้อมูลหนึ่งแล้วไม่เชื่อชุดข้อมูลของคุณนาง ดาบมาไกลต้องย้อนกลับไปมองตัวเองนะคะว่าทำไมดาบมาไกลเลือกเชื่อชุดข้อมูลของนางแคนาดา ไม่เลือก ฟังชุดข้อมูลของดิฉันกับลาเต้ที่พูดเหมือนเหมือนกันหลายๆอย่าง วันนี้ดิฉันได้เอามาให้ดูแล้วว่าคือ ดิฉันไม่ได้ พูดว่าดาบมาไกลจะเชื่อในข้อมูลของคุณนางแคนาดาแต่ดิฉันมองว่าดาบมาไกลมองชุดข้อมูลของคุณนางแคนาดาแล้ว ไม่ได้พิเคราะห์อย่างแท้จริงคือไม่มีข้อมูลพื้นฐานลึกพอที่จะเข้าใจว่าไอ้แชทที่ดาบมาไกลเอามาพูดว่านี่มันคือหลักฐานว่าทนายตั้มเรียกรับเงินจริงๆเนี่ยดาบมาไกลไม่ได้ศึกษาก่อนค่ะ เห็นปุ๊บหยิบปั๊บไม่ได้ดูเลยว่า มันวันที่เท่าไหร่ มันเป็นช่วงเวลาไหนมันคือบัญชีอะไรมันคืออะไรนั่นคือความตื้นเขินของดาบมาไกลในการวิจารณ์คดีในการวิจารณ์สิ่งต่างๆไปหยิบไปฟังแล้วอะไรที่ถูกใจตัวเองก็เอามาเชื่อตรงนั้น แล้วก็บอกว่าคนอื่น ที่ดาบมาไกลไม่ชอบไม่พอใจมีคอนฟ lict กันมีคอนฟ lict กันดิฉันอาจจะเป็นเพราะว่า ดิฉันไปเห็นดาบมาไกล ไปโพสต์ในกลุ่มหนึ่งที่ด่าทนายตั้มเป็นประจำประจำและดาบมาไกลเขียนโพสต์ว่า ทำนองว่าอะไร ทนายรูปหล่อมีเอี่ยวเว็บพนัน หลายๆคนมาบอกดิฉันว่าปกติดาบมาไกลจะ ช่วยทนายตั้มฉันบอกว่าเวลาพูดคุณช่วยทนายตั้มอะไรก็แล้วแต่มันคนละส่วนกันแต่ในส่วนที่คุณโพสต์มันหมายความว่าอย่างไรโดยเฉพาะถ้าดาบมาไกลมีความจริงใจกับทนายตั้มนะคะ เรียกทนายตั้มค่ะอย่าเรียกทนายรูปหล่อเวลาไปในกลุ่มที่ด่าทนายตั้ม อย่าไปผสมลงอย่างนั้นมีความจริงใจกับตัวเองค่ะ นะคะ ตรงไปตรงมาไม่ชอบทนายตั้มไม่ชอบดิฉันด่าได้ไม่เป็นไรแต่ตรงไปตรงมาค่ะ กรณีนี้ก็เหมือนกัน ออกมาพูดทำนองว่าทำไมต้องมาตามก้นไม่ได้เป็นลูกน้องอันนี้ไม่เป็นไรค่ะดิฉันเข้าใจแต่ดิฉันได้อธิบาย สิ่งที่ดาบมาไกลเข้าใจผิดในเรื่องของแชทอันนั้นและดาบมาไกลตอนนี้มาพูดย้อนกลับมาพูดยกยอชัยพลว่าชัยพลเป็นลูกผู้ชายไม่เอาตรงนี้มาบูลลี่ทนายตั้มโดยที่ดาบมาไกลไม่ได้คิดว่า ทำไมไอ้พวยมันถึงไม่เอาตรงนี้มาบูลลี่ทนายตั้มดาบมาไกลเองแต่ก่อนพูดว่ารู้จักไอ้พวยสันดานของมันดี ทำไมมันไม่เอาตรงนี้มาบูลลี่ทนายตั้มเพราะอะไร เพราะมันไม่ได้รู้มาก่อนมันเพิ่งมาได้ยิน มันมีการพูดมาก่อน ตัวมันเองดาบมาไกลฟังไหมคะมันพูดในรายการว่ามันได้ยินมาจากปากผู้ใหญ่ใจดียูทูบเบอร์คนหนึ่งที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีของมันหมายถึงคุณนาง เอาเลข เอาเลขแบบสบายปากเลยฉันอีนางอีเห็ดสด ซึ่ง ในไลฟ์ในคืนก่อนที่ชัยพลจะออก โฟนอิน อีเห็ดสดเนี่ยบอกว่า ในเรื่องที่มีมีการเรียกเงินอันนั้นเป็นความจริงนางยืนยัน ไอ้พวยมาถึงเอาไปพูดเพราะฉะนั้นไอ้พวยเนี่ยมันไม่ได้รู้มาก่อนค่ะแม้ว่าเจ้าปู่เคยพูดเรื่องนี้มาทีนึงแล้วแต่ความที่มันไม่เชื่อเจ้าปู่แล้วมันก็ไม่ได้สนใจฟังอะไรสักเท่าไหร่ มันเพิ่งมารู้ค่ะ ถ้ามันรู้มาก่อนคิดเหรอคะว่าคนนิสัยอย่างไอ้พวยที่ด่ามาไกลเองแต่ก่อนก็ด่ามันเนี่ย จะเก็บเอาไว้ ไม่เอามาว่าอะไรทนายตั้ม แล้วดาบปากกายังอวยไอ้พวยว่า เนี่ยก็ยังเรียกท่านทนายมันเรียกท่านทนายเวลามันออกสื่อดาบมาไกลเคยเห็นคลิปไหมคะที่มันไม่ทันรู้ตัวว่ามีคนอัดคลิปแล้วก็เป็นถ่ายไลฟ์สดอยู่ มันพูดถึงทนายตั้มว่าเป็นทนายเท จะเรียกทนายฟรีหรือเรียกทนายเทดูนะ มันพูดกับ ทนายชุดใหม่ของมัน ต่อหน้ากล้องเนี่ยนะคะมันพูดอย่างนี้ไอ้ลับหลังที่เราไม่เห็นมันจะพูดขนาดไหน ดาบมาไกลเองน่าจะรู้ดีหรือตอนนี้คิดจะกลับไปอีกทีหนึ่งเพราะอยู่ฝั่งนี้มันอดอยากหรือเปล่าอันนี้ดิฉันไม่ทราบ ดิฉันไม่ทราบ จะอวยใครจะอวยไอ้ผวยเป็นลูกผู้ชายอวยไปค่ะ แต่อย่ามานำความเท็จเข้าระบบด้วยการเชื่อมั่นว่าแชทที่อีนางเอาเข้ามาเป็นแชทที่ยืนยันว่าทนายตั้มเรียกรับเงินสองล้านจริงๆดิฉันได้อธิบายไปแล้ว ดาบมาไกลวิจารณ์อะไรอย่างผิวเผินแค่ตรงนั้นเห็นปุ๊บรีบจิกออกมาทั้งที่ บอกว่าไปฟังพระอาจารย์พลพระอาจารย์พลเองก็พูดว่า ได้ยินแต่คนในกลุ่มพูดแต่ไม่เคยเห็นหลักฐานไอ้เจ้าปู่เองก็พูดว่าอีต้อยบอกว่ามีการ เรียกรับเงินแต่พอ ขอคลิปดูเพราะอีต้อยบอกว่ามีคลิปพอขอคลิปมาฟัง ไม่เคยให้คลิป ขอสลิปมาดูสลิปไม่มีดาบมาไกลจะเลือกเชื่อใครคะอย่างแบบนี้ นางแคนาดา เอาแค่ว่ามีอุ้มมีอะไรเข้ามาติดต่อแต่มันไม่ได้มีถ้อยคำอะไรเลยที่บอกว่าอุ้มเข้ามาเป็นตัวแทนเรียกเงิน แล้วแชทที่นางแคนาดาเอามาพูดทำนองว่าเนี่ยถ้าไม่เรียกเงินแล้วจะปฏิเสธได้ยังไง มันย้อนแย้งไหมคะถ้าเขาเรียกเงินทำไมเขาไม่รับเงินล่ะอีเวน ดิฉันไม่ได้มีอะไร กับดาบมาไกลมากไปกว่าที่ว่าการที่คุณคุณจะอวยไอ้พวยว่าไอ้พวยเป็นสุภาพบุรุษยังไงเป็นเรื่องของคุณค่ะคุณจะย้อนกลับไปอะไรยังไงเป็นเรื่องของคุณเหมือนกัน ฉันไม่เกี่ยวข้องตรงนั้นแต่การที่คุณมายืนยันว่าทนายตั้มเรียกรับเงินจริงๆมีหลักฐานตรงนี้ดิฉันรับไม่ได้เพราะตั้มไม่ได้เรียกรับเงิน แล้วไม่ได้เงินสักบาทหนึ่งคุณพูดว่าตั้มเรียกรับเงินแต่ต่อหน้า ประชาชนตั้มบอกว่าตั้มทำฟรีคุณกำลังด่าทนายตั้ม ว่าทนายตั้มโกหกสังคม เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่ดิฉันไม่พอใจ แล้วถึงได้หยิบเอามาพูด ไม่เกี่ยวกับอะไรเรื่องอื่นที่คุณบอกว่าคุณไม่ได้ตามก้นดิฉันคุณไม่ต้องตามก้นดิฉันค่ะอย่ามาตามก้นดิฉันดิฉันเป็นคนที่กินอะไรจุบจิบจุบจิบจุบจิบตดเน่าตดหนอนถ้ามาตามก้นดิฉันเดี๋ยวจะเหม็นตดซะเปล่าๆไม่ต้องตามค่ะ คุณเลือกเชื่อได้ตามส่วนของคุณแต่เมื่อไหร่ที่คุณวิจารณ์ผิดพลาดและถ้าดิฉันมีข้อเท็จจริงอย่างอื่นตรงกันข้ามดิฉันก็จะมาอธิบายและก็ย้อนกับคุณไป กับการที่คุณบอกว่าถึงคุณไม่ได้ทำผิดอะไรไอ้พวกนั้นมันก็ด่าอยู่แล้วคุณกำลังพูดถึงดิฉันการาเต้ ดังนั้นคำว่าไอ้พวกนั้นมันหมายถึงดิฉัน ดิฉันไม่ได้ด่าอะไรคุณ โพสต์ที่ดิฉันเอาขึ้นไปยกตัวอย่างดิฉันต้องการจะยกตัวอย่างหนึ่งต้องการจะยกตัวอย่างว่า ทำไมชีวิตเอาได้ทำไมคุณเอายาก ทั้งทั้งนี้มีความคล้ายๆกัน สองดิฉันต้องการจะให้เห็น หัวใจของคน ไอ้คนที่บอกว่าผมปกป้องพี่ทนายตั้มอะไรแบบเนี้ยดิฉันต้องการจะให้คน ได้เห็นได้รับรู้ค่ะ ดิฉันต้องการจะให้เห็นหัวใจของความจริงใจว่าใครมีความจริงใจ อะไรยังไงตอนหน้าพูดอย่างหนึ่ง ในกลุ่มอะไรบางอย่างโพสต์บางอย่างที่ คนเราถ้ามันรักจริงๆหรือมันมีความจริงใจให้ไม่ไปโพสต์แบบนั้นค่ะดาบมาไกล นะ คุณทำอะไรลงไปคุณรู้ตัวอยู่แล้ว จริงไหม